ผาผากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
คุณดิอาทิ
หึ คุยกับใครอ่ะ
ไม่รู้ตัวตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจ
เจ๊
หืม
ตำรวจไม่ได้ยิน
อ่ะ
แม่พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผาผาพร้อมยัง
ฉันขับรถ ถึงแล้ว เอา
อ่ะ
โทรศัพท์ไปด้วย
ผาผาอ้าวผาผายังระบายฟักทองไม่เสร็จเลยอ่ะ
อันนี้
อ่ะผาผาระบายฟักทองก่อนเร็ว เดี๋ยวฟักทองไม่มีส่งครูนะ อ้าวระบายเลย
ตำบทระบายสีก่อน
โอเคโอ้โหระบายซะตรงฟักทองเลยอ่ะลูก
จุ๊บจุ๊บเลย แม่พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับแม่พร้อมนานละ ผาผาอะไรยังไม่ระบายฟักทองเลยทาสีอะไรฟักทองอ่ะ
แม่ลองคุยสิ
โอเค โหลโหล ผาผาอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับผาผา
ไม่อยู่
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปหลังบ้าน
<laughs> ทาฟักทองก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่เสร็จนะลูก เร็ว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  เอ๊ะน้องพิงขึ้นไปทำอะไรข้างบน อ๋อน้องพิงขึ้นไปทำอะไรอีกแล้วอ่ะ